นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ในเกม My High School Simulator นะคะ นี่ภาพก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ คล้ายๆเกม Sakura School Simulater เลยนะ เข้ามาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาทัวร์รอบบ้านก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ นี่ก็ห้องอาบน้ำนะ มีเก้าอี้ตรงนี้ด้วยอะ น้องแมวด้วยนะน้องแมว น้องแมวเหมือนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มีเงินอยู่นะ แต่มีแค่ 2,000 นะคะ 2,000 เยน นี่ห้องครัวนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราจะลองไปบ้านของผู้ชายดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ภาพเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็เหมือนอยู่นะ เหมือนอยู่แต่ตรงเนี้ย ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรทุกคนอย่างนี้ถือว่าเหมือนอยู่นะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูบ้านผู้ชายกันนะคะ เอ้ย แต่ว่าสุนัขของเราหายนะ สุนัขของผู้ชายหายอ่ะ ไปอยู่ตรงไหนอ่ะ หาสุนัขไม่เจอแฮะ หรือว่าจะไม่มีสุนัข ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน แต่เสียงเพลงเขาเนี่ยเขาก็เหมือนนะ ตรงนี้นะก็จะเป็นในส่วนของบ้านเราใช่ไหมคะตรงเนี้ย ตรงนี้จะไม่มีรถจักรยานนะคะ ส่วนตรงนี้เหรอ ตรงนี้ก็จะไม่มีเป็นพวกต้นไม้เลยนะคะ ไม่มีต้นไม้เลยนะ ว่างเปล่านะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ คน เดี๋ยวเราจะลองคุยกับเขาดูนะคะ มันก็เหมือนกันซากุระนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นเวอร์ชันเก่าก็ได้นะ หรือยังไงเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวลองจะไปสำรวจดูทั่วๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปตรง นี้นะคะ เขาก็มีโฆษณาทุกคน แต่ว่าโฆษณาเขาเนี่ยจะมาได้ตลอดเวลาเลยนะคะ โอ้ยตรงนี้ก็เป็นแบบ คาเฟ่แต่ทำไมมันไม่มีที่นั่งข้างในเลยอะ ให้ยืนอยู่เฉยๆเหรอ แล้วตรงนี้เหรอ ก็ ไม่มีอะไรเลยนะ ตอนนี้ห้องน้ำอ่ะ ไม่มีโถส้วมเลยเหรอ ทุกคน ตรงนี้จะไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่นะ เพราะว่าเขาไม่มีที่นั่งให้นะคะ ส่วนห้องน้ำเนี่ยก็จะไม่มีโถส้วมนะ เราจะมาลองดูบ้านหลังนี้ดูนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ มาดูกันว่าจะทำภารกิจได้หรือเปล่า เอ้า ไม่มีคนนั่งตรงนี้อ่ะ ตายแล้วมันแบบผู้ชายหัวเขียวหายไปนะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองไปดูประมาณแบบว่า ให้ผู้ชายเขารอเราอยู่ตรงนี้ก่อนละกันนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปโฆษณามาอีกแล้ว คนโฆษณามา ลองมาที่โบสถ์ตรงนี้ดูสิคะว่าจะสมจริงขนาดไหน นะคะ โอ้ยตัวแจ็คพอตใช้ได้เลยนะ เพิ่งสังเกต แล้วจะลองขึ้นไปดูตรงโบสถ์นะคะ มันเป็นแบบนี้เลยนะคะ แบบโล่งๆนะ แล้วก็จะมีเป็นที่ให้นั่งนะ ไหนลองเปลี่ยนเมนูสิ ลองเปลี่ยนเวลาดู จะลองให้เขาแต่งงานนะคะ ว่าจะมีคนมาแต่งงานไหม ยังไง ก็จะมีเพลงขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะ น่ารักน่ารัก แต่ว่า แขกที่มาร่วมงานแต่งครั้งนี้นะคะ มีน้อยมากเลยทุกคน แล้วดูสิ 2 ทุ่มมันแบบ ยังดูสว่างอยู่เลยนะ อันนี้เดี๋ยวเราไปลองดูฟาร์มกันนะคะ ไม่รู้นะว่าฟาร์มอยู่ตรงไหน ลองไปแบบ ทะลุตรงนี้ไปดูนะ
คุณเป็นคนหนึ่งที่ประสบภาวะวิกฤตอยู่ตอนนี้ใช่หรือไม่
โฆษณาอีกแล้ว
ยุคที่งานหายากคนตกงานก็เยอะ ธุรกิจปิดตัวมากมายหนี้ก็บาน งานทำ
โอเค เดี๋ยวเราจะลอง ไปหา ดูนะคะว่าอยู่ตรงไหน ทำไมรู้สึกเหมือนไม่มีเป็นฟาร์มเลยอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองไปดูตรงนี้นะคะ ไอ้ตรงนี้ก็สวยดูนะ ก็สวยอยู่นะ ก็โอเคอยู่นะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของพิมนะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามให้พิมด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ